เอาแบบ
เอายาวคือเรา
โอ้ย
เมื่อเหยียบมายามยามใจวันทอง
แม่เต้น
เสียความเป็นกุลสตรี เจ็บเจ็บ เจ็บ
ไปเดี๋ยวนี้
ที่ตัวน้ำไปอยู่ร่วมชายคา แต่เพียงคนพ่อไปทนแรงชายที่แค่ตัวอกไทยนางพระคุณมา ผู้ชายพ่อจึงนึกดาฟ้าพร้อมกันหอบแผ่นดาว่าเป็นยิ่งชอบใจ
ม่วนเดี๋ยวบ่
ผู้ทหารสร้างเพื่อนผู้คน
เวลาจำพวกมันน้อยลงเลย
ผู้หญิงลายเชื่อของแทนทน
โอ้ยตอนนี้ก็มุ่งพอตายแล้ว
ความที่ตาย ใจของตน
เอาไปตั้งนานมา
มัน รบกเกณฑ์เยาวชน
นะครับ
ไร้คนเจ็บใจ เมื่อวันก่อน กลายเป็นเพลง ชอบใจคอยหัว
เบียร์มันหล่อเว้ย จะได้มีเมีย
เย็นมา
มีคานมีคาน
นิยามผู้ข้าตาได้เราข้ามน้ำมา
ไปฮอดเฮาอีกเลยเนาะ
จากทานมันเป็นลาวา ให้ลูกแม่ได้ศึกษา อุทาหรณ์สอน
โอ้ เธอโทรมายามนี้
อ่าปั๊บโอเค